สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แจกตัวเกม ก็คือผมเคยแจกไปแล้วทีนี้หลายๆคนบอกว่า ผมลงไม่เป็นครับ ลงอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เป็น ก็คือลง mod ยังไงใช่ไหมลง mod ใช่ไหมอ่านะครับ ครับอันนี้คือตัวเกมที่ผมแจกนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ครับ อ่าในเมื่อสมสมมตินะเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ นี่จะได้ตัวเกมอย่างนี้ครับทำการคลิกขวา ก็ extract file นะครับ คือการแตกไฟล์นั่นเองครับ ก็รอแตกไฟล์สักครู่ครับ อันนี้คือตัวเกมของผมนี่จะทำให้หมดเลยนะครับ ก็คือมี อี เอ็น บี อี เอ็น บี ก็คือ อี เอ็น บี LOW นะครับ คือ อี เอ็น บี ภาพกากเฉยๆนะครับ ก็จะมี modloader เอาไว้ลง mod นะครับ แล้วก็มีตัวเข้าออนไลน์นะครับ เอส เอ เอ็ม พี นะครับผม อ่า นะครับ แล้วผมแต่อันเนี้ยคือผมจะมาสอนลง mod ก็คือลง mod โดยใช้ modloader นะครับ ง่ายมากนะครับ ก็ดูตามคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทีเดียวเลยนะครับ นะครับ ผมจะสอนลงพร้อม นี่ครับ จะมีรถกับ skin นะครับผม อ่า ส่วนนะครับเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะ ให้คลิกมาที่ตัวเกมครับ อืม นี่ครับ มาที่ modloader ครับ ตัวนี้ครับ ให้เราการที่ขวา ขวาตรงไหนที่ว่างๆแล้วก็ new folder นะครับ อันนี้แนะนำนะครับ แนะนำเลยนะครับผม ให้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ อ่า ผมจะลง สมมติผมลงคันนี้เป็น เอ็น อาร์ จี อ่ะ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย ผมก็ตั้งชื่อเป็น เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย หรือจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ สมมติเราลงเว็บร้อยแล้วก็พิมพ์เว็บร้อยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผม แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีตัวเลขได้ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า นี่ครับ นี่คือไฟล์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ ถ้าย้อนกลับไปครับ หรือว่าไปที่ที่โหลด mod มาก็คือโหลดรถ อันนี้คือรถนะครับ นี่ผมก็ทำการแตกไฟล์นะครับผม แตกไฟล์ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ให้เราทำการคัดลอกครับ นี่ครับ มาคัดลอก คุมน้ำเงินนะครับ คุมน้ำเงิน ก็คัดลอกคลิกขวา คัดลอกเข้ามาที่ตัวเกมเราครับ นี่ก็เข้ามาที่ modloader เหมือนเดิม ก็มาที่อันนี้ แล้วก็คลิกขวาวาง เรียบร้อยครับ เห็นไหมนี่คือการลง mod เสร็จแล้ว ต่อไปคือ skin นะครับผม skin ผมจะใช้เป็น skin คือ skin แจกอะไรเขาแจกกันครับ อ่า ไฟล์ skin ผมจะตั้งชื่อว่า skin skin หนึ่งแล้วกัน อ่า นี่นะครับ แล้วก็มาที่เราโหลดเมื่อกี้เหมือนเดิม นี่ทำ skin ตัวขับหลังถนน อ่า นี่ครับ ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนกับลงรถนะครับ คุม ขวา คัดลอก แล้วก็มาที่ตัวเกม ที่ modloader นะครับ นี่ skin ก็คลิกขวาวาง เรียบร้อยครับนี่คือลงเสร็จแล้วนี่ตัวรถกับ skin แล้วมีอย่างหนึ่งคือท่าขับ นะครับผมจะตั้งชื่อโฟลเดอร์เป็นชื่อ B I K E R นี่นะครับ คือท่าขับนะครับ อ่า สังเกตผมสังเกตเมื่อกี้เลยนี่คันนี้มีท่าขับมาใช่ไหม มาทำการคลิกขวาคัดลอกเข้ามาที่เหมือนเดิมครับนี่ นี่ครับ modloader ก็มาที่ ท่าขับ เรียบร้อยครับนี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าเกมได้นะครับผม อ่าก็คือมีท่าขับ ตัวรถแล้วก็ skin อ่า นะครับผม นี่คือการเสร็จสิ้นการลงเพียงเท่านี้นะครับ นะครับนี่อันนี้คือตัวเกมที่ผมแจกนะครับจะมี modloader มี SAMP ให้นะครับนี่ นะครับผม พร้อมเล่นครับ ENB ก็เป็น ENB LOW นะครับก็คือแบบคอมกากากนะครับผมอ่า ครับ แล้วก็ยังไงก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาครับ ผมจะมาพยายามทำให้ครับผมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ